เฮ็ดกินแต่เว้นมื้อนี้
อัน สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รับชมทุกทุกท่าน อันคลิปนี้ครับ
ผักโขมมันนี่
ไม่ละครับ อาหารคำ
บักพริกเขาอยู่ไสนี่
ทีมงาน
ฮะ
ทีมงานรถล่อง ครับ เขามา พักผ่อน
โง่รวยไปล่างไหม
เขาวัด วัดเทวราชครับมื้อนี้เซเว่นเลย นี่ก็เซฟเพิ่นนี่ ครับก็ขายของดีเบิดทุกคนเลยครับมื้อนี้โอ้ยเบิดรถมีแต่รถว่างๆเลยบัดนี้
มีบ่แล้วเท่านี้บ่
ครับเขามาบ้าน
บ้าโอ้สิพาว่ากัน
โอ้ตัวนี้เน่านี่นี่ดูสิล่ะ
เรียกเอาเรียกเอา
ได้หยังล่ะเซฟ
ได้ไก่มาละต้ม
ใส่ล่ะ
อืมไก่
โอ้ มื้อนี้เฮ็ดเมนูหยังคิดว่า
อ่า ต้มยำต้มยำอันนี้ก็
โอ้เมนูต้มยำ
บักทั่วเอาไว้ตั้ม
โอ
อืมบักทั่วตั้ม้แกม
มื้อนี้เชฟ
อืม
เป็นมาแบบ ใหม่แล้ว
นี่เอาไว้ตั้มบักทั่ว
ตัวนี้ก็ลูกมือเชฟ ผู้ว่าผู้ช่วยกุ๊กอะไรเขาว่าเนี่ย
อืม เกลือเทียมหน่อยใหญ่แดงแดง แดงเปล่ง
ต้มยำสูตรเนี่ยแบบไหนอีกแบบอีสานเฮาหรือว่าสูตรแบบ
สูตรอีสานเฮาแล้วเนาะสูตรอีสานเฮานี่ละ
ภัตตาคารเลยวะ บอกว่าจะใส่สูตรแบบภัตตาคารไปเลยดิ โอ้ยไก่กันเนื้อเนื้อเนียนๆซื้อมาโลจักบาทละนี่
โลละเก้าสิบ
เก้าสิบบาท
อืม
จักลูก
โลหนึ่ง
โลหนึ่งมันบู
สิล่างเสียวหากมันเท่านี้วิค่ำค่ำยังไหลอยู่ฮะ
๊ยคือหนักเถอะว่ะ
ข้าวตัว
บางทีผุนเนื้อไก่แน่นๆบางทีผุนครับ
ใส่เดียว เอาไปให้เพิ่งป่า
เครื่องผ่านี่มันหาโมงแดงมั้ง
การเฮ็ด ฝีมือเชฟนี่
เขาก็กิน
เอาเป็นเป็ดเนาะ
เพิ่ง
อืม
นี่เห็นบ่เขาเว้าขึ้นว่าเขาบ่กินบ่จังนี่ก็ว่า เห็นบ่
มีเวลากินข้าวดอกขายของบ่ได้
ขายของดีจนบ่มีเวลากินข้าว
ตัวบ่ได้ปั้นผลเรายังตัว
ขายของดีเลย
ขายของบ่ได้ว่าสิบ่กินหอดข้าวแลงมื้อนี้มื้อแลงว่าเห็นเขาซื้อมาซื้อเด้นี่
ขายของมันป่นนี่นางว่ะ
มันบ่ซื้อมานี่เขาบ่กินนี่เด้มื้อแลง
โอ้ นี่บ่สูตรแบบบ้านนอกเฮาก็ดูเครื่องเครื่องแน่นๆจังซี่เลยบ่เย็นนี่
อืม
อื
ยังสิ
ม
ยังตัวปั้นผลนึงว่าบ่
ตามหากจะหากว่าอันนั้นใส่บาดนี้
เป็นตาสดแฮงหนอว่า
ฝาได้ที่ละ
หากอ่ะ
สดร้อนๆบางนี่หนอบางทีเครื่องแน่นๆแฮงนิดนึง
หอม หอมใหม่เพิ่นก็บ่ให้เฮาใส่เด้มันให้เฮาใส่หอมเก่า
โอ้หอมเก่าหอมอย่างมันไปใส่
อืม
หอมเก่ามันก็บ่งามคือหอมใหม่เนาะ
โอ้
ไผไผสิมักของอันเก่าเขาก็มักของใหม่ตัวแต่ผู้สาวเขายังมักผู้สาวใหม่ๆ
เนื้อ แน่นๆพี่ พี่ พี่พูนสอง
บ่ใส่เท่านี้ล่ะ
พูน
โอ้
เอาเหลือไปล้างให้เจ๊ล้างมันพริกมาก
พูน เอา
เหลือกเอา
เอา
นี่เอาถ้วยไปเลือกใส่ถ้วยนั่นพอละหอมบ่ต้องล้างไหนมันสิเปื่อย
เอ อ
หอมพ่อพ่อพ่อหอมหอมเดี๋ยวไปใส่
มันสิเน่ามันสิเน่า
เอา พริก
อืม
พอสดชื่นร่างกาย
เอาหัน
เอ้ยมัน
ไอ้กระเทียมเฮาหมดบ่
อีหยังมันก็ต้องเปีกก่อน
เมิดมั่ง จำไรใส่เมิดบอกกระเทียม
กระเทียมมันก็เบิดเดิมมื้อว่า
อืมเมิดแต่เมื่อคืน
กับตำนั่นแน่นี่เนี่ยเบิดเบิดบ่ใส่
มัดกระซ่าบ่ต้องใส่ดิ
หั่นคาใส่แล้ว ตัวนี้เขาเก็บไว้แก้วว่าแต่เล่าเว้ยเล่า
นี่นี่นี่ตัวนี้ขาดบ่ได้เด้นี่
เล่าเอาหอมเก่า เล่าหอมเก่ามาให้ดีเพราะอย่างเพราะมันบ่เสียถิ่มเนาะเจเนาะหอมตัวใหม่ก็เก็บไว้เนาะ
เออ ต้มยำไก่คนอยู่สี่คนแต่ว่ามันไก่ถาดหนึ่งเมื่อยบ่อ้วนกัน บ่อยู่เด้อ
ยายนางแล้วว่าน้ำหนักขึ้นห้าโลแล้วว่ามาอยู่นำ
แต่ละมื้อ
อืมเดี๋ยวมันอ่อน
วิถีพ่อค้าครับ ขายของมาเมื่อยๆก็จั่งซี้ล่ะก็พักผ่อนแล้วก็เฮ็ดกับข้าวนี่ครับ
ตัวไหนเน่าเอาถิ่มเด้อ
ก็
มันมีตัวหนาว
พ้อก็ซอยอุดหนุนได้เด้อครับเด้อเอฟซี
บ่ตัวไหนมันเน่าๆเหี่ยวๆ
เด้อครับเด้อ ไม้กวาดอ่อนขนไก่ยักษ์ใหญ่อิหยังหมู่นั้นสนใจอิหยังก็ทักถามได้ มีทุกรูปแบบครับ สนใจหยังก็สิหามาให้ล่ะถ้า เอฟ ซี อั่น
อยากเห็นอยากกิน
เพิ่นอยากได้ ว่าเพิ่นอยากได้อั่นขนไก่จั่งซี้ก็ ทักมาถามได้เชฟเพิ่นก็ขายดีแรงเดะมื้อนี้เพิ่น เกือบเบิดรถ เหลือได้หน่อยหนึ่งเพิ่นว่า มื้อคืนมื้อคืนก็ นึ่งปลานิลหัวก็จนบ่เหลือ
แย่งกันอยู่หัว
มันแซ่บแรง
ซึกซิ่งหน้าซึกซิ่งหัวเมื่อคืนนี่
เพิ่นนั่งหันหน้าเข้ากันซิงหัว ซิงหัวปลานิล
ใหญ่กับน้องเพิ่นซึ่งซิ่งกัน
เอานี่
เอาพึ่งไว้เจ๊พึ่ง
ตอนนี้ตำหยังตำเครื่อง
อืม
ตำเครื่องใส่
เฮ็ดปานภัตตาคารอีหลีเลยสะอาดครับ ทีมงานนั่นเชฟเป้านี่ บ่สะอาดบ่เฮ็ด
ไว้
เห็นเห็นหน้าตาแนวนี้บ่แม่นเห็นหน้าตาแนวนี้สะอาดว่าซั่น
ว่าเฮ็ดสะอาดอยู่ว่าสิซื้อกะทิมาใส่กะย่านผู้เพิ่นบ่กินก็มีนะ
พูด สิใส่แบบภัตตาคารนี่กะทิพู้นเบิ่งติล่ะ บ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา
ย่านเจ๊ใหญ่เพิ่นผิดกระบูด
อืม
ได้
อืมขยะ พึ่งไว้เจ๊
อืมเบิ่งน้ำร้อนพุดเดือดพุดๆๆๆแต่ของขาดบ่ได้ก็นี่ล่ะนี่ โดไม่รู้ล้ม แนวขาดบ่ได้
โอ้มันอยู่ไหน
ล้าง
คือหยัง
เขาสิตำ
ล้าง
ตำส้ม
ส้ม
เออเอาเอาไปล้างเจ๊ เดี๋ยวพริกตัวนี้ไว้ตั้ม
ถ้ารอชิมครับ คลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นำนี้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชมบ่าวโดมศรีเกตครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ พอเป็นกำลังใจครับผม